สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญของการศึกษาไทยนะคะ การนำหลักสูตรใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กประถมวัยประถมต้นมาใช้จริงค่ะ ข้อมูลจากการประชุมที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าหัวใจสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ตัวหลักสูตรเอ่อแต่คือโรงเรียนกับคุณครูจะเอาไปปรับใช้ให้เกิดการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ได้ยังไง โดยเฉพาะกับเด็กๆ กลุ่มเป้าหมายหลักเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเนื้อหาที่สอนนะฮะ แต่เหมือนกับว่าเป็นการปรับวิธีคิด ปรับระบบการเรียนรู้กันครั้งใหญ่เลย เพื่อให้เด็กๆเอ่อมีทักษะที่พร้อมสำหรับโลกยุคใหม่จริง ๆ เน้นพัฒนาศักยภาพของเขาเป็นหลัก ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าท้าทายมากครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนกันขนาดนี้เลยล่ะคะ คือการเรียนการสอนแบบเดิมๆที่ผ่านมามันอาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ กับโลกยุคนี้ที่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนกว่าแค่จำได้
ถูกต้องครับ โลกตอนนี้ต้องการคนที่คิดเป็น วิเคราะห์ได้ แก้ปัญหาได้ หลักสูตรใหม่เลยเน้นมากเรื่องอ่านออก เขียนได้ เข้าใจแล้วก็สื่อสารได้อย่างแท้จริง พร้อมๆ กับพัฒนาสมรรถนะ คือความสามารถที่ต้องใช้ในชีวิตจริงนะครับ แล้วก็คุณลักษณะที่ดีงามด้วย ที่สำคัญเลยคือการเปลี่ยนไปสู่การเรียนรู้ที่เอ่อผู้เรียนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ
หมายถึงให้เด็กเป็นคนขับเคลื่อนการเรียนรู้ของตัวเอง
ใช่ครับ คือให้กิจกรรมมันนำโดยความสนใจของเด็ก ให้เขาได้ลงมือทำ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเขา ไม่ใช่แค่นั่งฟังเฉยๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมาย เรียนดีมีความสุขนั่นแหละครับ
ฟังดูแล้วบทบาทของโรงเรียนเองก็ต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นแค่ตึกมีห้องเรียน ก็ต้องกลายเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบใหม่ ๆ นี้
แน่นอนครับ โรงเรียนต้องยืดหยุ่นขึ้นมาก ต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าเอ่อวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนเชื่อมั่น แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้จริง ๆ ไม่ใช่แค่สอนสอนไปตามตำรา ผู้บริหารนี่สำคัญมาก ต้องนำการเปลี่ยนแปลงสนับสนุนครูเต็มที่เลย และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องดึงผู้ปกครองกับชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของโรงเรียนฝ่ายเดียว
อ๋อ ให้เป็นภาพใหญ่ขึ้น
ครับ แล้วก็โรงเรียนนำร่อง สี่พัน กว่าแห่ง เกือบเกือบ สี่พันห้าร้อย แห่งที่สมัครใจเข้ามาเนี่ยแหละครับ จะเป็นเหมือนแนวหน้าทดลองให้เห็นภาพทำให้ดูว่ามันทำได้จริง โดยมีสพฐคอยหนุนหลังเรื่องครับทรัพยากร มีเครือข่ายให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วย
พอพูดถึงโรงเรียนเป็นโครงสร้างแล้ว คุณครูก็คงเป็นหัวใจหลักจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยนะคะ ข้อมูลก็ย้ำว่าครูสำคัญมาก แล้วบทบาทใหม่ของครูจะเป็นยังไงคะ
เปลี่ยนเยอะเลยครับ จากเดิมที่เราคุ้นเคยว่าเป็นคนหน้าห้องคอยบอกความรู้ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้
ผู้ออกแบบการเรียนรู้
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเหมือนโค้ชหรือพี่เลี้ยง คอยกระตุ้นส่งเสริม เรียกว่า active learning อะครับทำให้การเรียนมันสนุก มันท้าทาย แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เด็กเจอในชีวิตจริง ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรียนไปแล้วมันมีความหมายนะ ครูเองก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาด้วยทำงานร่วมกับเพื่อนครูคนอื่นๆ ผ่านกลุ่ม พี แอล ซี
พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือวงที่คุณครูมานั่งคุยกัน แชร์เทคนิค ช่วยกันแก้ปัญหาพัฒนาการสอนไปด้วยกันนะครับ
มีประเด็นเรื่องการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยออกแบบการสอนด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ก็คงมีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลเขาก็พูดถึงนะ ว่าใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยครูคิดกิจกรรมได้ ออกแบบสื่อ หรืออาจจะช่วยประเมินเบื้องต้นได้ แต่เขาเน้นย้ำเลยว่าต้องใช้อย่างเข้าใจและรู้เท่าทัน
อ่าฮะ
ไม่ใช่ปล่อยให้ เอ ไอ คิดแทน หรือมาสอนแทนครูไปเลย เพราะเอ่อปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน การที่ครูปรับการสอนให้เข้ากับเด็กแต่ละคนเนี่ย ยังไงก็สำคัญที่สุดครับ เอ ไอ เป็นแค่ผู้ช่วย ไม่ใช่หัวใจหลัก
พอโรงเรียนพร้อม ครูพร้อมแล้วการนำไปใช้จริงให้มันสร้างสรรค์อย่างที่ตั้งเป้าไว้เนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ
ความสร้างสรรค์มันจะเกิดตอนที่ครูไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆนะครับ เช่น แทนที่จะสอนเรื่องพืชในห้องเฉยๆ ก็อาจจะออกแบบเป็นโครงงานเล็กๆ ให้เด็กๆ ลองปลูกผักสวนครัวที่โรงเรียนเลย
อ๋อ ลงมือทำจริง
ใช่ครับ เจอปัญหาจริง แก้ปัญหาจริง หรือสอนเรื่องอาชีพในชุมชน ก็อาจจะพาเด็กไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าในตลาดจริง ๆ เลย และเอามานำเสนอในรูปแบบต่างๆ มีการบูรณาการความรู้หลาย ๆ วิชาเข้ามาด้วยกัน โรงเรียนก็ต้องเปิดใจ เปิดโอกาสให้ครูได้ลองผิดลองถูกบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องการวัดผลด้วย ต้องเปลี่ยนจากการตัดสินว่าใครเก่งกว่าใคร มาเป็นการประเมินเพื่อดูพัฒนาการ ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้น
ค่ะ ฟังดูแล้วการจะขับเคลื่อนหลักสูตรใหม่ให้เกิดผลอย่างสร้างสรรค์ได้จริง ๆ นี่ต้องอาศัยพลังจากทุกส่วนเลยนะคะ ทั้งโรงเรียนที่ต้องสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ดี แล้วก็คุณครูที่เป็นคนจุดประกายการเรียนรู้ในห้องเรียนจริง ๆ
ถามชวนคิดต่อแล้วกันนะครับว่า นอกจากทักษะการสอนตามแนวทางใหม่ ๆ ที่เราคุยกันไปเนี่ย มันยังมีทักษะหรือมุมมองอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง แต่จริง ๆ แล้วมันจำเป็นมาก ๆสำหรับครูยุคนี้ เพื่อที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเด็กแต่ละคน ให้เขาพร้อมเผชิญกับโลกที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงใบนี้จริง ๆ ครับ